Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com.
สวัสดีครับผมกอล์ฟไรเดอร์นะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมีของดีมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูอีกเช่นเคย และสิ่งที่ผมจะรีวิวก็คือ และนี่ก็คือ Godzilla Minus One นี่คืองานที่สั่งทำขึ้นมานะครับ ไม่มีขายที่อื่นนะครับ นอกจากร้าน FG Creation เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ใต้ description นะครับ ใครที่สนใจก็ลองไปสั่งดู ขนาดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เซนนะครับผม ก็เป็นงานที่มีรายละเอียด detail ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ โดยเนื้องานเป็นงานพลาสติก เอ บี เอส นะครับ ใช้เครื่อง ทรี ดี Printer ในการแกะออกมาเป็นเกล็ดเนี่ยดูดิท่านผู้ชมสุดยอดเลยเนี่ยโอ้มันละเอียดมากเลยครับ บอกตามตรงนะ นี่ขนาดยังไม่ลงสีนะ นี่ขนาดว่าเป็นสีแบบ ออกมาจากพลาสติกแล้วยังแบบดีขนาดนี้ ถ้ามุเอาไปลงสีเพิ่มเติมผมบอกเลยว่างานนี้มีมูลค่าแน่นอนนะครับผม ดูจากตรงเนี้ยถ้าไม่บอกว่าเป็นพลาสติกบอกตรงคิดว่างานเรซินนะดิตัวใหญ่ขนาดใช้ได้เลยเห็นไหม แล้วดู detail ดิอื้อหือ เก็บทุกรายละเอียดเรียกว่าสวยมากๆเลยสำหรับใครที่สนใจและอยากได้นะครับ ก็ลองไปสั่งที่เพจ FG ทรี ดี Creation นะครับผม ลองไปติดต่อเขาดู เพราะว่านี่คืองานคนไทยทำขึ้นมานะครับผมอยาก อยากให้สนับสนุนคนไทยด้วยกันนะครับผม งานเนี้ยบอกเลยว่าถ้าคุณสั่งนะมันจะมีเพียงแค่ตัวเดียวเป็นของคุณ เพราะอะไร คุณสามารถสั่ง custom เขาได้เลย คุณอยากได้ลายไหนสีไหน แบบไหนจัดเลย ใครที่ชอบของที่ไม่ซ้ำใครหรือเป็นสาวกแฟน Godzilla นะครับ สั่งได้เลยนะครับผม สวยมากเลยอ่ะ มีเขี้ยวมีเล็บ แต่ว่าไม่แนะนำให้เด็กเล่นนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะคมพอสมควร ถ้าสมมุติว่าเด็กเล่นเนี่ยอาจจะโดนบาดเลือดออกได้นะฮะ แต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าเนื้องานดีใช้ได้ครับ พลาสติกแข็งแรงแน่นหนา เอาไปลงสีผมบอกเลยว่า perfect และนี่คือการรีวิว Godzilla minus one นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาอะไรเจ๋งๆมารีวิวก็ฝากด้วยครับผม